สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ คลิปนี้คลิปพิเศษ ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีนะครับ 19 เมษายน 2566 ดาวที่ใหญ่ที่สุด ดาวที่เป็นตัวแทนคุณงามความดี ดาวแห่งคุณธรรม เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ ยกย้ายราศี 19 เมษาจะเกี่ยวข้อง กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมอย่างไร ติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง พูดถึงดาวพฤหัสบดีมาเลย หลักเทวกำเนิดนะครับ พระอิศวรทรงนำฤาษี19 องค์นำมาบดเป็นผงห่อด้วยผ้าสีไพฑูรย์ สีส้มๆ สีแบบ สว่างๆนะอัญมณีไพฑูรย์ ประพรมด้วยน้ำอมฤตเสกให้กำเนิดเป็นเทพบุตรพระพฤหัสบดี ร่างกายสวยงามผิวพรรณผุดผ่องสีเสื้อผ้าแพรพันสีแสดสีส้มสีเหลืองแก่ๆเหลืองเข้มๆ คล้ายๆจีวรพระแต่ละ เรียกว่านิกายต่างๆสีแนวๆนั้น นะหรือบางคนเนี่ยเขาวาดรูปห่มหนังเสือเลยก็มีนะ พาหนะก็เป็นมฤคาหรือว่ากวางนั่นเองนะครับ สังเกตไหมดาวพฤหัสเนี่ยจะมีคำว่าสบดี บดีเนี่ยแปลว่าผู้เป็นใหญ่ ฉะนั้นดาวพฤหัสเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวเขาเรียกว่าหัวหน้า ดาวผู้หลักผู้ใหญ่เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ ซึ่ง ตรงนี้ตามหลัก อ้างอิงจากคัมภีร์เฉลิมไตรภพนะโหราศาสตร์ไทย ก็มีความเขาเรียกว่าเชื่อมโยง สืบทอดมาจากเรื่องเกี่ยวกับพราหมณ์ฮินดูด้วยนะครับ ทีนี้ต่างชาติต่างภาษาเขามองว่ายังไงบ้างดาวพฤหัสบดีเพราะว่าเราอยู่บนโลกใบนี้ทุกชนทุกชาติก็เห็นดาวพฤหัสบดีด้วยกันทั้งคู่ ตะวันตก กรีกปกรณ์นำพฤหัสบดีก็คือเทพซุสซึ่งเป็นราชาธิบดีแห่งเทือกเขาโอลิมปัส ก็คือพูดง่ายๆเป็นราชาของเทพทั้งปวง นะครับ ในหมู่ดวงดาวทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นเทพต่างๆในตอนสร้างโลกใช่ไหม ซูสเนี่ยเปรียบเสมือนพฤหัส ดาวเสาร์ก็คือโครนอสนะ ศุกร์ก็คืออโฟไดส์นะพุธก็แอร์เมสนะแอร์เมสชอบไหม สินค้ากระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยแอร์เมสนั่นแหละคือดาวพุธ นะครับ อูรานอสเนี่ยก็คือยูเรนัสก็มฤตยู นะแอริสก็คืออังคาร นะต่างๆนานา พอเปลี่ยนมาเป็น จากกรีกปกรณ์นำใช่ไหมเวลาผ่านไปจักรวรรดิโรมันรุ่งเรืองนะ ซูสก็เป็นจูปิเตอร์ แต่องค์เดียวกัน นะครับ ดาวศุกร์ก็จากอโฟรไดต์ก็เป็นวีนัสนะแอริสก็เปลี่ยนเป็นมาร์สนะ แอร์เมสก็เปลี่ยนเป็นเมอร์คิวรีนะเห็นไหมก็ชื่อแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยก็นะโครนอสก็เป็นแซเทิร์นเนี่ยต่างๆนานานะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะพระอาทิตย์ก็เป็นอพอลโล ทีนี้แหละทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะชี้ให้เห็นว่า ชนทุกชาติทุกภาษาต่างเห็นดาวพฤหัสบดีเป็นดาวที่ดี นะเพื่อจะได้เชื่อมโยงไปสู่ดวงชะตาของท่าน ต้องเล่าเกริ่นให้ฟังซะก่อน ทีนี้ฝรั่งยังไม่พอต้องดูจีนด้วย <laughs> จีนเนี่ยนะ เนี่ยโอ้โหเพียบเลยนะมีทั้งหมด60องค์ เทพเหล่านี้เราเรียกว่าไทสวย นะไทสวยเอี้ย นะครับไทแปลว่าสูงส่งแปลว่ายิ่งใหญ่ เทพผู้ยิ่งใหญ่มีทั้งหมด60องค์นะ เชื่อมโยงอย่างนี้ครับดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประจำปี จะโคจร1ปีต่อ1ราศี ซึ่งพอ ดาวพฤหัสโคจรไปแต่ละราศี1ปี1ปี1ปีเนี่ยมันทำให้เกิดอะไร ปีนักษัตร12นักษัตร ชวดฉลูขานเถาะต่างๆนานาเนี่ยเห็นไหมแถวเนี้ยจะเป็น12แถวแนวตั้งเนี่ยจะเป็น5 12 5 60มีทั้งหมด60องค์ นะครับก็เท่ากับ60ปีฉะนั้นคนจีนเมื่ออายุครบ60เปรียบได้เท่ากับ5รอบ จึงจัดงานเฉลิมฉลองที่เรียกกันว่าแซยิด นะในความหมายหนึ่งก็แหมอยู่มาถึง60และความหมายที่ลึกกว่านั้นก็คือดวงชะตาผู้นั้นได้รับองค์ไทสวยครบทุกองค์ เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับไทสวยมาจากไหนบ้างโอ้โหมาจากเยอะแยะครับต่างที่มาทั้งเซียนทั้งเทพทั้งบรรพชนทั้งนักปราชญ์ทั้งขุนนาง ทั้งบุคคลในพงศาวดารบุคคลในประวัติศาสตร์ บ้างก็มาจากนิทานเรื่องเล่าบ้างก็มาจากตำนานเล่าขานต่อๆกันมา เพราะคนจีนเขาใช้หลักการของการบูชาบรรพบุรุษบรรพชนฉะนั้นใครก็ตามที่ทำคุณงามความดีให้แก่ชนรุ่นหลังเป็นตัวอย่างเขาก็ยกให้เป็นเซียนนั่นเอง นะครับนะก็เป็นลักษณะอย่างนี้แต่ละคนก็ต่างที่มานะบางทีก็เป็นนักรบวีรบุรุษผู้กล้าในตำนานบางทีก็เป็นเรื่องจริงคนจริงบางทีก็เป็นเรื่องเล่า เป็นลักษณะแบบนี้อ่ะทีนี้กลับมาเรื่องของเราครับ <laughs> นะลัคนาราศีกุมอ่ะ ไปทีละขั้นทีละตอน ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ราศีเมษ 19 เมษายน 2566 ได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นราชาโชค โอ้โห ชื่อก็เพราะแล้วราชาโชค อุจจวิราชราชโชคฉโลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง ที่ต้องท่องกรให้ฟังเป็นวรรคเป็นเวรอย่างเงี้ยนะ ก็เพราะว่าให้เห็นความหมายพระครูบาอาจารย์เขาแต่งกลอนมาเนี่ยเขาแต่งมาเพื่อให้จำความหมาย ก็ความหมายเขาบอกมีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง มันก็เทียบเคียงได้ว่ามันดี อันนี้คือตำแหน่งที่หนึ่ง อันนี้ขั้นที่หนึ่งเลยนะ ดีตรงมาตรฐานครับ โคจรเข้าราศีเมษจะได้มาตรฐานเป็นราชาโชค โอ้โห ยิ่งใหญ่สวยงาม มาตรฐานที่สอง ไม่ใช่มาตรฐานที่สอง เรามาดูความหมายภพเรือน ดาวพฤหัสบดี ในลัคนาราศีกุมเนี่ยเป็นตัวแทนของเรื่องอะไร ดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นตัวแทนของภพกระดุมพระก็คือภพการเงิน ดาวพฤหัสบดีเป็นตัวแทนของภพลาภะโชคลาภความสำเร็จ เห็นไหมนี่คือบ้านของแต่ละดวงดาวเห็นไหมพฤหัสอยู่ที่ราศีมีนภพกระดุมพระภพการเงินพฤหัสอยู่ที่ราศีธนูภพลาภะโชคลาภความสำเร็จ การเงินความสำเร็จเป็นความหมายที่ดี ใช้คำว่าดีแบบ 100% ก็ได้ การเงินมันเป็นเรื่องดีไหมเป็นเรื่องดี โชคลาภเป็นเรื่องดีไหมเป็นเรื่องดี เมื่อดาวดี โคจรได้ตำแหน่งราชาโชคเป็นไง โอ้โห การเงินและโชคลาภก็มีโชคดั่งพระราชา อันนี้ชัดเจนครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกุม ตำแหน่งนี้ดูดี โคจรมาตำแหน่งนี้ 12 ปีจะมาครั้งหนึ่ง คำว่าราชาโชคคือมันง่ายมันสะดวกสบาย มันที่ผ่านมาถามว่าดาวพฤหัสมันแย่หรือไม่ได้แย่ครับ ที่ผ่านมาปี 2565 ดาวพฤหัสสถิตที่ราศีมีนเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีคือมีความมั่นคง การเงินมีความมั่นคง โชคลาภมีความมั่นคง แต่เมื่อเขาอยู่แบบนี้โคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งราชาโชค มันยิ่งดีเพิ่มขึ้นไปใหญ่ คือมันมีโอกาสที่พัฒนาต่อยอดแล้วไงเพราะที่ผ่านมามันมั่นคงแล้ว นะมั่นคงแล้วเราจะอยู่อย่างนี้เหรออยู่เฉยๆเหรอ มันได้ตำแหน่งราชาโชคหมายความว่ามันมีโอกาส ที่จะได้โชคลาภ และได้โชคแบบพระราชาเนี่ยเห็นไหม ตำแหน่งเนี้ยโอเคสำหรับชาวลัคนาราศีกุมดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าภพสหัชชะ ของดวงชะตา สังคมชื่อเสียงการเดินทาง พี่น้อง ลักษณะแบบนี้ดูดีครับ ภพสหัชชะหมายถึงชื่อเสียงพูดง่ายๆตัวตนของท่าน การเงินของท่าน ได้รับความสำเร็จจากความมุ่งมั่นอดทนที่ผ่านมา ทำให้ตัวท่านได้เวลารับผล ประสบผลสำเร็จจากการที่ดาวพฤหัสดาวการเงินและดาวโชคลาภย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะ ชื่อเสียงสังคม หมดหรือยัง ยังนี่เหมือนขายของเลย <laughs> หมดหรือยังยังไม่หมดยังมีอีก ดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพที่3ของดวงชะตาได้ตำแหน่งณระอุดมเกณฑ์ ราศีนระก็คือราศีที่สัญลักษณ์เป็นมนุษย์นะในรูปนี้อาจจะไม่มีคนอยู่นะแต่คนโทน้ำเนี่ยมันก็คือข้าวของเครื่องใช้ของมนุษย์นะแต่บาง ศิลปินบางท่านก็วาดรูปเป็นคนแบกหม้อน้ำนะเป็นผู้ชายบ้างเป็นผู้หญิงบ้างอันนี้แล้วแต่จินตนาการแตกต่างกันไป นะครับนระแปลว่ามนุษย์นะราศีกุมราศีประเภทมนุษย์นระ สุนระนะคือโสโล วุฒโธชีโวสุโกเล่าสหัชชะตนุเห็นไหมสหัชชะตนุพันธุเคราเอาปัตตนิและลาภา ชีโวเนี่ยคือดาวพฤหัสเป็นอีกชื่อหนึ่งนะ ชีโวนี่ก็คือชีวิตนั่นแหละชีวีชีวาเนี่ยแหละชีโวเหมือนกันครับ งั้นดาวพฤหัสเป็นดาวเขาเรียกว่าดาวฝ่ายดีเป็นดาวที่เปรียบเหมือนกับชีวิตเป็นดาวที่เปรียบกับ ความก้าวหน้าเจริญเติบโตทั้งในแง่ของร่างกาย ทั้งในแง่ของจิตใจทั้งในแง่ของความรู้และคุณธรรม ดาวพฤหัสในดวงชะตาเดิมดีแสดงว่ารูปร่าง บุคลิกลักษณะดูดี เพราะดาวพฤหัสความหมายมันคือการเจริญเติบโตด้วย นะครับฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมดาวพฤหัสเข้าภพที่3ได้ตำแหน่งณระอุดมเกณฑ์ อุดมแปลว่ามาก อะไรมากก็ดาวพฤหัสเป็นดาวการเงินอ่ะ <laughs> เงินมากดาวพฤหัสเป็นดาวโชคลาภโชคลาภก็มากเช่นเดียวกันแม่นะไม่ต้องตีความให้มันวุ่นวายเยอะแยะครับดีสถานเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีกุม นอกจากดาวพฤหัส ได้นระอุดมเกณฑ์และดาวเสาร์ก็ได้นระอุดมเกณฑ์ด้วย ดาวเสาร์เนี่ยได้2ตำแหน่งเลยนระอุดมเกณฑ์นะนระคือโสโลเนี่ยวุฒโธชีโวเห็นไหมสุโกเล่าสหัชชะเนี่ยตนุ พันธุเคล้าเอาปัตตนิและลาภาเห็นไหม เนี่ย ดาวพวกนี้เมื่อเข้าสู่ภพต่างๆที่ว่ามาก็จะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อุดมแปลว่ามาก เกณฑ์ที่ได้ความดีงามเกณฑ์ที่ได้ความอุดมสมบูรณ์ ส่วนดาวเสาร์เนี่ยเรียกว่า2ตำแหน่งนอกจากอุดมเกณฑ์แล้วยังได้นระเอกเกณฑ์ หรือว่านระองค์เกณฑ์องค์แปลว่าที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเป็นเกณฑ์ดีที่หนึ่ง นระสุริยะเรืองรังสีโสละชีวะมีครบถ้วนโสละเนี่ยชีวะมีครบถ้วน สามองค์เทพโสภีกุมลักษ์เนี่ยกุมลักษ์แม้แต่องค์เดียวยศล้ำนาพัน ใช่ไหมสุดยอด และดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ก็โยกกันแต่ลักษณะแบบเนี้ยมุมโยกเสาร์กับพฤหัสถึงกันแบบเนี้ย มีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าดาวคู่นี้เป็นดาวคู่เปลี่ยนแปลงแต่จริงๆแล้วจุดที่เขาเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ปี63ก็ลองสังเกตดูว่าชีวิตท่านเนี่ย เปลี่ยนแปลงหลังจากปี63ค่อนข้างเยอะ แล้วตอนนี้เกณฑ์นี้ยังมีอยู่ยังอยู่ในตำแหน่งที่มียังมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่สำหรับชาวลัคนาราศีกุม อ่ะยังไม่หมด <laughs> ยังไม่หมดดาวอาทิตย์ครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรเข้าสู่ราศีเมษเหมือนกันที่ต้องพูดถึงพระอาทิตย์ด้วยเพราะอะไร นะเพราะว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครู มันได้ส่งเสริมด้วยนะนอกจากตัวเองจะเป็นราชาโชคแล้วดาวคู่มิตรก็คือดาวอาทิตย์เนี่ย เป็นมิตรกับครู โคจรมาเจอกันในเดือนเมษายนพระอาทิตย์จะมาก่อนวันที่14เมษายน วันมหาสงกรานต์ ก็คือถ้าพระอาทิตย์ย้ายเข้าราศีเมษวันไหนวันนั้นจะเป็นวันมหาสงกรานต์หรือว่าวันสงกรานต์ที่เราเรียกกันนี่แหละ ปีนี้ตรงกับวันที่14เมษายนวันศุกร์ 16:04 น. 48 วินาที โคจรเข้ามารอวันสงกรานต์ แล้ว19พฤหัสก็ตามมาเจอกันปั๊บคู่มิตรเจอกันเป็นไง สะดวกสบายดูดี นะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูก็ยังไม่พอครับ สุริยาคือดาวอาทิตย์นะสุริยาต้องครูเป็นคู่คง จะได้โชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ เขาเรียกว่าโชคเทวฤทธิ์ คือโชคที่เทวดาบันดาลให้ เนี่ย สุริยาต้องครูเป็นคู่คงจะได้โชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ ปีนั้นปีไหนปีนี้ไง และในปีนี้เดือนไหนเดือนนี้แหละครับ <laughs> แล้วไม่ใช่แค่เดือนนี้นะนี่นะมองคร่าวๆเรียกว่าขายของล่วงหน้านะ พระอาทิตย์กับพฤหัสทำมุมดีต่อกันเนี่ย1 เมษายนอยู่ด้วยกัน 2 สิงหาคมดาวอาทิตย์เข้าเรือนเกษตรภพปัตตนิตรีโกณถึงดาวพฤหัส อันนี้ก็จุดหนึ่งที่ดีเขาเรียกว่าถึงกันโชคเทวฤทธิ์จะมาตอนไหน1เลยนะ ทับกัน เจอกันแบบนี้2ตรีโกณถึงกัน สิงหาคม3เล็งกันตุลาคม4ตรีโกณอีกรอบหนึ่ง ธันวาคม หมดหรือยัง ยังไม่หมดนะแหมตอบแทนเลยยังไม่หมดเพราะอะไร เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะ จะย้ายราศีเนี่ยนะ คือเขาเข้ามาวันที่19 เมษายน 2566 นะจะย้ายออก 30 เมษายน 2567 อยู่ยาวครับเกินปี นะ19 เมษายนย้ายอีกที30 เมษายน นะเกิน1ปีมีเศษมาอีกไม่มีเศษมาประมาณ20วัน แล้วเนี่ยเห็นไหม ฉะนั้นเมษาหน้าเจอแบบนี้อีกรอบครับ เจอคู่มิตรใหญ่คู่โชคเทวฤทธิ์อีกรอบโอ้โหลัคนาราศีกุม แล้วคือดาวพฤหัสเนี่ยคือดาวการเงินคือดาวโชคลาภของท่านฉะนั้นไม่ต้องคิดมากครับ เฮงเฮงปังปังรวยรวยนี่นะ เมษานะเมษา66สิงหา66ตุลา66ที่พูดนี่หมายถึงกลางเดือนเป็นต้นไปนะ กลางเดือนเมษาเพราะอะไรพระอาทิตย์จะโคจรเข้า14เมษาเข้านี่ก็ประมาณ15 16สิงหาเข้านี่ก็ประมาณ15 16 17ตุลานะแล้วก็16 15 16ธันวา แล้วเมษาปี67เจอกันอีกรอบโอ้โห โคตรคุ้ม <laughs> บอกได้เลยโคตรคุ้ม1 2 3 4 5 5รอบที่จะเจอกัน5เดือน นับจากเมษานี้ไปถึงเมษาหน้า สบายตัวครับชาวลัคนาราศีกุม คือไม่ต้องทายเยอะเพราะมันเป็นดาวการเงินเป็นดาวโชคลาภ จะดีเรื่องอะไรก็ดีเรื่องนี้ ทีนี้ดาวอาทิตย์คือดาวอะไรดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ดาวคู่ครอง หุ้นส่วน คู่ชีวิต คู่เจรจา คู่การค้า เห็นไหม แล้วมันก็มาส่งเสริมในเรื่องเงินเรื่องทอง ซึ่งแต่ละคนความหมายมันแยกย่อยออกไปไม่เหมือนกัน บางคนชัดๆเลย คู่ให้เงิน คู่ดูแล บางคนคู่อาจจะไม่ได้มาให้เงินเป็นเงินสดเงินอะไร แต่เป็นไง ชี้นำให้เห็นโอกาส หรือบางคนจะได้คู่ธุรกิจที่แบบโอ้โห เรียกว่า เป็นไง เขาเห็นคุณค่าเรา ตัวเขาก็ช่วยเหลือเราเป็นอย่างดี เราก็มีความสามารถที่จะช่วยเหลือเขา ความสำเร็จของธุรกิจธุรกรรมมันก็เกิดขึ้น พูดง่ายๆดีทั้งเรื่องคู่ และก็ดีทั้งเรื่องเงิน และก็ดีทั้งเรื่องโชคลาภ จบสบายใจ ชาวลัคนาราศีกุม คลิปนี้สั้นๆนะ เพราะว่าดาวพฤหัสมันไม่ต้องไปตีความหมายแยกแยะอะไรให้มันเยอะเลย เพราะมันเป็นดาวดีทั้งสองเรือน เห็นไหมราศีอื่นบางทีมันจะเป็นดาวดีหนึ่งเรือน ดาวเสียหนึ่งเรือน ของลัคนาราศีกุมการเงินบวกโชคลาภ ถ้าจะมองมุมของดาวพฤหัสนะ ลัคนาราศีกุมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นลูกรักของดาวพฤหัสเลย ถึงแม้จะไม่ใช่ดาวประจำตัวก็เถอะ แต่เพราะอะไรอ่ะ ก็ดาวพฤหัสเป็นดาวการเงินอ่ะ มันสำคัญไหมล่ะ ดาวพฤหัสเป็นดาวโชคลาภสำคัญไหมล่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าลูกรักพฤหัส ลูกรักเทวดา <laughs> นี่นะ แล้วไม่ใช่เทวดาธรรมดานะ หัวหน้าฝ่ายเทพ นี่นะ ชาวลัคนาราศีกุมก็สบายใจได้นะครับ รายละเอียดเดี๋ยวผมอัปเดตได้ในเดือนแต่ละเดือนนะ ดวงประจำเดือนเนี่ยที่ทำให้ท่านดูทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย เราไปอัปเดตรายละเอียดในเดือนนั้นเดือนนี้อะไรต่างๆนานานะ แต่อันนี้ให้เห็นภาพรวมผลของการที่ดาวพฤหัสย้ายราศีส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีกุมชัดเจนแน่นอนครับ สิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือมุ่งมั่นตั้งใจคิดอ่านทำอะไรให้ถูกต้องมีคุณธรรมนะ ลัคนาราศีกุมเป็นคนที่ฉลาดหัวไว มองหน้ามองหลังคิดซ้ายคิดขวา อันนี้ในมุมดีนะ ในมุมที่ไม่ดีมีไหมมีคนลัคนาราศีกุมทุกลัคนาราศีมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ตีความในเรื่องของความไม่ดีก็เป็นคนที่เล่ห์เหลี่ยมเยอะราหูไงนะเป็นคนที่ทีนี้ละความเล่ห์เหลี่ยมทันคนเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปใช้เอาเปรียบใครไหมอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปใช้ในการก็เรียกว่าหนึ่งเอาตัวรอดเอาตัวรอดอะเก่งดี อันนี้ไม่มีปัญหาไม่ได้ถือว่าเป็นความเลวร้ายอะไร เวลาเจอเผชิญเหตุ ที่ไม่ดีกับตัวเองเราเอาตัวรอดได้ด้วยสติปัญญาอันนี้ต้องชื่นชม แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ความฉลาดความหัวไวนั้นเอาไปใช้เอาเปรียบคนอื่นมันก็เป็นคนไม่ดีและตรงเนี้ยไม่ได้ว่าชาวลัคนาราศีกุมครับทุกลัคนาราศีมีทั้งคนดีและคนไม่ดี จงใช้ความรู้ความสามารถสิ่งที่เขาเรียกว่าดวงของท่านให้มาเนี่ยให้เป็นประโยชน์ แล้วจะดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมก็ประมาณนี้นะครับก็ขอให้โชคดีแล้วก็สิ่งที่ทำนายไปที่ดีๆทั้งหลายเนี่ยขอให้มันเกิดขึ้นจริงตามสภาพดวงดาวส่วนใครจะเป็นสายบุญสายมู ก็นี่เลยดาวพฤหัสเป็นดาวบุญกุศล นะ เร่งสร้างบุญกุศลหนุนนำเพื่อความเขาเรียกว่าชัดเจนในดวงชะตา คือทำบุญน่ะเราไม่ต้องไปหวังว่าจะดีตอบแทนดีในวันนี้วันหน้าอะไรทำไปเลยครับ นะเดี๋ยวมันจะมาตามเขาเรียกว่า กงกรรมกงเกวียนเองไม่ต้องกลัว นะครับ สิ่งที่เราทำดีมันก็ต้องตอบแทนด้วยความดี นะแต่ไม่ใช่แบบโอ้โหทำบุญแล้วปุ๊บรอให้มันเกิดผลทันทีทันใดมันไม่ใช่ นะครับซึ่งชาวลัคนาราศีกุมจะเป็นคนที่ฉลาดและเข้าใจเรื่องพวกนี้ดีอยู่แล้ว นะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตาม ใส่กระดิ่งให้ด้วยถูกใจคำทำนายกด Super Thanks เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันได้ และ ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงพื้นที่โฆษณายังว่างครับรับงานโฆษณาโปรโมทสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆติดต่อ LINE แอดไลน์นะเบอร์โทรนี้หรือว่าสแกน QR Code นี้เข้าไปได้เลยนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับชาวลัคนาราศีกุมขอให้โชคดีทุกท่านครับเฮงเฮงปังปังรวยๆ สวัสดีครับ